สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ Scottish Open สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Morningside Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง แกรี่วินสัน เอาชนะโจโอคอนเนอร์ เก้า ต่อ สอง เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม จัดทำเงินรางวัลแชมป์ แปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบคัดเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ใช้ระบบ สี่ ใน เจ็ด เฟรม ไลอันเดย์เอาชนะเจียงจุน สี่ต่อสอง เฟรม ไลอันเดย์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแอชลีย์คาร์ตี้ ชางอันดาเอาชนะแอนดี้ฮิกส์ สี่ต่อสอง เฟรม ชางอันดาผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจัดทามกับซิดนีย์วินสัน หลิวเห่าเทียนเอาชนะโจเพอร์รี่ สี่ต่อสอง เฟรม หลิวเห่าเทียนผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแจ็คสันเพจ สกอตต์โดนัลสันเอาชนะแอชลีย์ฮูกิล สี่ต่อสาม เฟรม สกอตต์โดนัลสันผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโจโอคอนเนอร์กับแอนดี้ลี เบนเมอร์เทนส์เอาชนะอาเมดอาลีเอลซาเยต สี่ต่อศูนย์ เฟรม เบนเมอร์เทนส์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างรอนนี่โอซูลิแวนกับเลียมเกแฮม ริกกี้วอร์เดนเอาชนะฮามัดเมอา สี่ต่อสาม เฟรม ริกกี้วอร์เดนผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างอูอี้เจ๋อกับอเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์ ล็อบบี้วิลเลียมส์เอาชนะรอดราเออร์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ล็อบบี้วิลเลียมส์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเดวิดกิลเบิร์ต โดมินิกเดลเอาชนะรอสเมอร์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม โดมินิกเดลผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คอาเลนกับเจมี่โจนส์ แมทธิวสตีเวนเอาชนะวิกเตอร์ซากิส สี่ต่อศูนย์ เฟรม แมทธิวสตีเวนผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คเซลบี้กับชอนโอซูลิแวน โจโอคอนเนอร์เอาชนะแอนดี้ลี สี่ต่อศูนย์ เฟรม โจโอคอนเนอร์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับสกอตต์โดนัลสัน ทอมฟอร์ดเอาชนะหลุยส์ฮีสโคตสี่ต่อหนึ่ง เฟรม ทอมฟอร์ดผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเลียมไฮฟิลด์กับดีนยัง เจนสันเคนดิกเอาชนะแอนตันคาชาคอฟ สี่ต่อสองเฟรม เจนสันเคนดิกผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างติงจิ้นฮุยกับเดวิดเกส ผู้ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผู้ที่ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คน รับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท ในปัจจุบัน ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้ม เป็นเมอร์เทนส์ ในนัดที่เอาชนะอาเมดอาลีเอลซาเยต สี่ต่อศูนย์เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน โปรแกรมถัดไป รายการ Scottish Open สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่ม ใบพัดศรีราชา สิริภาพร นนทคำจันทร์ พบจูเลียนเล็กเลิศ ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ใบพัดศรีราชา สิริภาพร นนทคำจันทร์ แข่ง หก นัด แพ้ หก ครั้ง จูเลียนเล็กเลิศ แข่ง สิบสาม นัด ชนะ หก แพ้ เจ็ด ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงแล้ว จูเลียนเล็กเลิศ มีผลงานในรอบปีที่ผ่านมาเหนือกว่าใบพัดศรีราชา การเจอครั้งนี้ต้องมาลุ้นว่าใบพัดศรีราชาจะสู้ได้กี่เฟรม ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับสีเจียฮุย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอรับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ